สวัสดีครับ วันนี้มาดูปัญหาปรินเตอร์ เลเซอร์นะครับ เป็นรุ่น HP 1102 กระดาษเข้าไปแล้ว หายไม่ออกมา ทีนี้ รื้อออกมาแล้วนะครับ เป็นรุ่นเลเซอร์นะครับหมึก กระดาษจะเข้าทางนี้นะครับ กระดาษเข้าทางนี้ แล้วจะออกข้างบนนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ มันจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ตอนนี้รื้อออกมาแล้วนะครับ อยู่ด้านบนแบบนี้ กระดาษเข้าทางนี้ ออกทางนี้มาผ่านตัวนี้นะครับ กระดาษมันจะเข้าผ่านตัวนี้แล้วก็ออกด้านบน มันก็จะกลายเป็นออกมามีตัวหนังสือขึ้นมานะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือ กระดาษเมื่อเข้าไปแล้ว มันมาม้วนกับแกนนี้ ซึ่งเป็นฟิล์มความร้อน นะครับ แล้วก็ข้างในเป็นลูกยางรีดความร้อน เนื่องจากลูกค้าใช้กระดาษ reuse มา แล้วกระดาษมันนิ่ม มันก็เลยไม่แข็งแบบเข้าแล้วออกมาตรงๆ กระดาษมันอ่อน และมันม้วนทั้งแผ่น มาม้วนอยู่ที่แกนนี้ทั้งแผ่นนะครับ ผลเสียที่เกิดขึ้น มาดูนะครับ ด้านในเห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆด้านในนะฮะ แถวบริเวณนั้นอ่ะ มันจะเกิดการ ลูกยางอ่ะ มันเกิดเป็นแผล นะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็ไอ้ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวผมหมุนให้ดู เห็นไหมฮะ ตำแหน่งมันจะไปตรง ตำแหน่งของตัวนี้มันจะไปตรงกับลูกยางด้านใน นะฮะ ชัดๆนะครับเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยน เราปริ้นออกมาไอ้แผลพวกนี้มันก็จะเป็นรอยดำๆบนกระดาษ มีแผลเยอะเท่าไหร่ มันก็จะบนกระดาษก็จะมีรอยมากเท่านั้น และตอนหลังมันจะเริ่มขาด ฉีกออกมาเป็นแผ่นนะฮะ กรณีนี้คือเปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนฟิล์มนะครับ เนี่ย ต้องถอด ฝั่งนั้นฝั่งนี้ออกมาแล้วก็ถอดออกมา มันเป็นปลอกสวมนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนฟิล์มความร้อนกับลูกยางรีดความร้อน ชุดนี้ ทั้งค่าของค่าไหลและค่าแรงประมาณพันนิดๆนะครับ ถ้าลูกค้า ไม่อยาก ให้เกิดความเสียหาย ประมาณนี้ ถ้าใช้ในกรณีที่ใช้กระดาษ reuse อย่าใช้กระดาษที่มันช้ำเยอะเกินไปนะครับ พยายามใช้กระดาษที่มันผ่านการใช้มาสักครั้งหนึ่งถ้าหลาย ๆ ครั้งแล้วกระดาษมัน จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ เดี๋ยวกระดาษพันแล้ว อุปกรณ์พวกนี้มันจะเสียหายเยอะนะครับ เราจะประหยัดกลายเป็นไม่ได้ประหยัดไปนะครับ เสียเงินเยอะขึ้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ